อยากจะเล่าเรื่องหนึ่งแล้วกันเป็นเรื่องที่จริงตอนนี้ก็คือเผชิญอยู่ก็คือเรารับใช้ในกลุ่มเซลล์ใช่ไหมกลุ่มเซลล์เนี่ยก็ เราเองก็ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้นำผู้นำของกลุ่มนะครับเราก็ตั้งใจรับใช้เต็มที่นะครับรับใช้เต็มที่จนกลุ่มของเราเนี่ยก็ขยายเติบโตขึ้นมาแล้วเราก็แบ่งกลุ่มเซลล์ออกมาเพื่อที่จะเป็นการทวีคูณนะครับแล้วก็แบ่งกลุ่มมาเป็นกลุ่มวัยทำงานนะครับ ทีนี้เนี่ยตามแผนการที่เราวางไว้เนี่ยก็คือโอเคก็เราก็ดูจากจำนวนคนโอเคเราก็แบ่งไปฝั่งนู้นสิบคนฝั่งนี้สิบคนอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าพอถึงเวลาในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพอกลุ่มที่เป็นกลุ่มวัยทำงานขึ้นมาเนี่ยแต่ละคนก็จะจัดเวลาค่อนข้างยากคือก็จะต้องปรับตัวในการทำงานต้องอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ทำให้กลุ่มเซลล์เนี่ยก็ใช้คำว่าแบบคนไม่ค่อยมาคนหายหายลูกแกะบางคนก็หลงหายไปอะไรเงี้ยซึ่งในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าเซลล์เราก็รู้สึกท้อแท้ใจเหมือนกันเพราะว่า เฮ้ยทำไมมันไม่เป็นตามที่แผนการที่เราวางไว้เลยนะอะไรเงี้ยแบบทำไมมันต้องเจออุปสรรคยากลำบากแบบนี้ สิ่งที่ทำให้ผมผ่านมาได้ก็คือ เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่คอยทำงานในจิตใจว่างานนี้มันเป็นงานของพระเจ้านะมันไม่ใช่งานของเราฉะนั้นเนี่ย พระเจ้าถ้าพระเจ้าทำให้เกิดผลพระเจ้าก็จะทำให้เกิดผลแต่ถ้าเกิดพระเจ้าบอกว่าเวลานี้มันเป็นเวลาแห่งการเตรียมหรือเปล่าเป็นเวลาที่จะเตรียมคนหรือเป็นเวลาที่จะทดสอบเราบางอย่างเนี่ยพระเจ้าก็ยังดูแลอยู่ ทำให้ผมเนี่ยผ่านตรงนั้นมาได้คือเราก็มีกำลังใจกลับมาแบบรับใช้เต็มที่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็พยายามที่จะติดตามคนที่หลงหายนะครับพยายามที่จะ ยืนหยัดเข้มแข็งในการเปิดกลุ่มเซลล์ตลอดนะครับไม่ว่าจะมีคนสองคนสามคนเราก็ยังยืนหยัดนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ตามมาก็ดีขึ้นเป็นลำดับครับก็คือตอนนี้ แต่ละคนก็เริ่มที่จะกลับมาคนที่เริ่มจัดเวลาได้ก็เริ่มกลับมาแล้วก็พระเจ้าก็ส่งลูกแกะใหม่ๆคนใหม่ๆเข้ามาในกลุ่มเซลล์ของเรามากขึ้นเนี่ยก็ทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเราเชื่อและไว้วางใจพระเจ้าเนี่ยเรามุ่งมั่นที่จะถวายเกียรติกับพระเจ้าในการรับใช้เนี่ย ขอให้เราเชื่ออย่างนั้นจริงๆเนี่ยพระเจ้าก็จะเป็นผู้ที่ทำให้การเกิดผลเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับผมก็อยากจะหนุนใจพี่น้องครับว่า ถึงท่านจะเจออุปสรรคปัญหาในการรับใช้ต่างๆนะครับก็อย่าท้อนะครับมุ่งมั่นว่าเราทำเพื่อที่ถวายเกียรติกับพระเจ้านะเราไม่ได้ทำเพื่อถวายเกียรติกับโลกนี้ถวายเกียรติกับตัวเองอะไรอย่างนี้นะฮะก็คือให้เรามุ่งว่าทำให้พระเจ้าพอใจแค่นั้นพอแล้วถ้าถ้าสิ่งที่คุณทำแล้วคุณคิดว่าพระเจ้ายิ้มพระเจ้าพอพอพระทัยสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ถวายเกียรติกับพระองค์แล้วนะครับผมก็หนุนใจพี่น้องครับขอพระเจ้าเสริมกำลังในการรับใช้ครับขอบคุณครับ
Hide me now Under your
ผมเจอวิกฤต ในชีวิตซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่ รุนแรงที่สุดนะครับแล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะเจอเนี่ยก็คือเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนที่ผ่านมานะฮะคือตอนนั้นเราแต่งงานกันมา สี่ ปีแล้วแล้วก็ไม่มีลูกสักที นะครับแต่เราอยากมีลูกมากก็ผมกับภรรยาก็จะอธิษฐานกับพระเจ้าอยู่เสมอว่า ขอพระเจ้าได้ทรงประทานลูกให้กับเราก็ปรากฏว่าหลังจากแต่งงานผ่านไปสี่ปีภรรยาก็ท้องก็ดีใจมาก เอ่อเมื่อภรรยาอายุครรภ์ไม่ถึงเจ็ดเดือนอีกอาทิตย์หนึ่งเจ็ดเดือนนะครับปรากฏว่าก็มีอยู่คืนหนึ่งเนี่ยภรรยาตกเลือดรุนแรงมาก นะครับหมอก็บอกว่าจะต้องผ่าเอาเด็กออกทันทีเนื่องจากว่าภรรยาเสียเลือดไปมากอาจจะต้องเสียเด็ก ยังไงต้องเอาชีวิตของแม่เด็กไว้ก่อนหมอไม่รับปากว่าเด็กจะคลอดออกมาปลอดภัย นะครับในอายุครรภ์ไม่ถึงเจ็ดเดือนผ่านไปปุ๊บจบการผ่าตัดหมอก็บอกว่าเด็กคลอดออกมาแล้วแต่ สิ่งที่ที่ที่ช็อกความรู้สึกอย่างรุนแรงก็คือว่า เด็กน้ำหนักแค่ หนึ่งพันสามร้อย กรัมเท่านั้นคือตัวเล็กมากนะ แล้วก็ครั้งแรกที่ได้เห็นลูกเนี่ย ความรู้สึกนี่ บรรยายไม่ไม่ไม่ออกเลยนะครับคือเป็นเป็นความรู้สึกเป็นความเจ็บปวดอย่างรุนแรงว่าเอ๊ะทำไม ลูกเราถึงคลอดออกมา ไม่ถึงเจ็ดเดือนแล้วก็ต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ มีโอกาสที่จะติดเชื้อสูงนะครับต้องดูแลเรื่องหัวใจเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งณตอนนั้นนี่นะครับผมอยู่ในสภาวะที่มีคำถามกับพระเจ้าเยอะมากเลยนะฮะซึ่งผมก็บอกกับพระองค์ว่าเอ๊ะครอบครัวเราก็รักพระเจ้า ครอบครัวเราก็รับใช้พระเจ้ามาตลอดทำไมพระองค์ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมก็ได้เฝ้าเดี่ยวแล้วก็อ่านพระคัมภีร์ นะครับพระเจ้าก็ได้บอกผมหลายอย่างว่าให้ผมเชื่อแล้วก็วางใจในพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์นะครับพระเจ้าจะดูแล พระเจ้าจะ ให้ลูกของผมเนี่ยปลอดภัยนะครับจะให้เขาโตมาอย่างแข็งแรงแล้วก็ขอให้ผมเนี่ยมีความเชื่อนะฮะ ผมเองณตอนนั้นเนี่ยกับครอบครัวนะครับเราก็จับมืออธิษฐานกันทุกวันนะครับแล้วก็วางใจพระเจ้าณตอนนี้ผมขอบคุณพระเจ้านะครับ ลูกสาวผมน้องมิ้น ตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับพระเจ้าก็ได้เลี้ยงดูน้องมิ้นมาอย่างดีนะครับน้องมิ้นก็โตขึ้นมาเรื่อยๆแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่น่าภาคภูมิใจและต้องขอบคุณพระเจ้าอย่างมากก็คือว่าน้องมิ้นมีสุขมีสติปัญญาที่ดีนะครับเป็นเด็กที่เรียนหนังสือเก่งแล้วก็เป็นเด็กที่รักการนมัสการนะครับแล้วก็รักการร้องเพลงแล้วก็มีเสียงร้องเพลงที่ที่ไพเราะนะครับผมก็ขอบคุณพระเจ้าว่าพระองค์ตอบคำอธิษฐานผมทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์เปลี่ยนวิกฤตในครั้งนั้นนะครับให้กลับกลายเป็นพระพรอันยิ่งใหญ่ในครอบครัวของผมนะฮะจนผมได้บอกกับพระเจ้าว่าลูกขอติดตามพระองค์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของผม หรือว่าครอบครัวของผมนะฮะ ผมก็พร้อมที่จะติดตามพระเจ้า แล้วก็จะเชื่อและวางใจในพระเจ้าอย่างไม่มีข้อสงสัยใดๆ